สวัสดีค่ะพี่น้องว่าชอบแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL เอาไปทู่อยู่น้ำเขาอยู่ฝุ่นตบแปะแปะมาตาแม่ มาไว้พ่อนะแป๋วเร็วๆน้องอลิสลูก ไปน้องอลิสน้อย ไอ้มันเกิดนะแป๋วนะคะ เย้ เอาเร็ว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 
มาเป่าเค้กป้าหน่อย อันนี้เป่าหน่อยเป่าหน่อยเป่าให้หน่อย
หนึ่งสองช้ำ <laughs> เออ เออบ่แล้วง่ายดอก <laughs> เย้ <laughs> ที่ยางมากวนคน เออหอมเลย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  ฮะนั่นแหละเออนั่น <laughs> หอมเลย เออเราบอกเขาเมียเขาหอมอ่ะเออ แตกแต่ว่าเร็ว เร็ว ขอบคุณค่ะ เอาขึ้นตาหักจ้า ไปแล้วไปแล้ว ฮิว
ขอบคุณค่ะเอา
เออ เอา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  เออ ไม่ยังน่ะได้ช็อกโกแลตไปเลยว่ะ
ไม่ได้มักเล่นไพ่ปานนั้นเด้อผัวกระได
เออเออเออ
เจ๊พี่
<laughs>
ยอดลอตเตอรี่
ว้าย เออ
ว้า
ฟาด
เอาพลอยค่ะลูกนะพลอย
เงินเจ้าภาพ เออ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  เออเลย
เอาพลอยเอาไปให้มูอันเจ้ากินน้ำลูก
แม่ยังบาดนี่แม่ยังบาดเนี่ย มันสิมากวนคน <laughs> เบิ่ง ว้าย
จองล้างโต๊ะมันก็ได้ลูก
ไหน เออเฮ็ด เฮ็ด
เป็นแต่ได้เนาะไม่ตัวจะพอกับแม่หอมกัน
<laughs> เออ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  <laughs> เบิ่งโซ นายเนาะ ไอ้เงี้ยงปังๆแล้วเออ แหม่เบิ่ง ไปคุ้มกินช็อกโกแลตอย่ากินเทียนเด้อล่ะ อย่ากินเทียนเด้อลูก เออ
แต่ว่าบ่
โอ้ย เจ็บหัวเขา
ยอดเดี๋ยวพี่ตาเมียพี่รัก
โอ้ โอ้
เฮ็ดให้ดอก
อันนี้ไหม
เอาวะเอาแบบนี้วะ เดี๋ยวซื้อเองดิ เอามาได้ใส่หน่อยจะกองที่ออกไปหมดแล้ว
อุ๊ย เดี๋ยวลืมมาเขาเปิดร้านนี่ว่า
หลาย
เปิดร้านไป
เออลืม
แต่
เออพุ่นละลงมาจากอะไรกัน
ว่าสร้างน่ะ เขาเห็นแล้วสร้างหนีแล้ว
ได้เท่าใดก็ส่ำนั่นล่ะก่อนเนาะ แม่เขาเปิดร้านแม่เอาครับ เอาละ เอาใส่มันได้สีหยัง โอ้ย เล็บดำๆก็ได้สีชมพูแม่สูกูมาศูนย์แท้
อย่าไปว่าเด้อของอิงเฮ็ดได้น่ะ
ว้าย
อันนี้ซุ่มก่อยให้กันเองเนี่ยถ้าให้อุ้งอิงให้มัน
<laughs> สิบ่แล้วง่ายติ อยากได้อยู่อยากเคลือบอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาแล้วเดี๋ยวมื้อรุ่น ให้บอกอยากเปิดร้านจ้า
พนนหรอไป
บ่
ไปบอกเลยพนน
ไผเฮ็ด
เอา
ลูกสาว ได้ขึ้นคลิปก็เลยมาให้มันจบคลิป ขนตาบ่ทันได้ติดอยู่เออพุ่นๆควักแล้วควักแล้วควักแล้วมา
รัวเลย หลายครับ
ควักแล้วมือหน่อยๆ อุ้ย
เนียนกิ๊บเลยจับดูสิลื่นตึ๊ดลื่นตึ๊ดเลย
บ่มันสิบ่ทันได้แห้ง
แห้งแล้ว
แม่นบ่
นี่ไหม
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเหลี่ยมว่าซั่น
อุ๋งอิงท้าให้เนาะอุ๋งอิงพี่หมอน
คนผู้เดียวเฮ็ด3คนพุ่นน่ะ
เมียน ยังเลือดเนาะ
หยุมบ่
เมียน
โอ้ยยังเลิศเนาะพุ่นน่ะโอ้ย ยังเลิศ ยังเลิศเนาะมึง <laughs> มันสิมาฉกหาแม่ <laughs>
วันนี้ได้หมองพักย่างดีได้วันนี้
วันนี้ไม่หวั่นค่ะ
ไอ้เนี่ยเนาะบ่ได้
อีหลีอ้าย
บ่ไปชุลมุนไปเลย
ยังวะ
ถ้าฝนตกเนี่ยบ่มีนี่ได้เดียวเลยนี่
ป้าหญ้าพร้อมมื้อนี้แบบเลิศเลิศ
ส
นั่น
วิเลิศว่าวันนี้ไม่แก้ม
เลิศ
เลิศค่ะเลิศค่ะ
เบิ่งไปหา ไปเฟียบัดนี้
กับออเคสตราเดี๋ยวพี่น้องครับ
มื้อนี้เป็นมาเฟียเฟียผู้นั้นเฟียผู้นี้
ไหนอยู่ไหนอยู่มาให้มันแก้ม
เออ แม่
แม่น
เพลงแม่ ได้ใช่ไหม ฮะ เฮ็ดจั่งใดแต่งหน้าอันนี้ก่อน เล็บมันสิบ่แห้งมันก็สิขูดเบิดตั่ว
จักอยู่ไสแหน่บ่รู้แต่ว่าสิแต่บอสโทรเบิดมื้อยังค่ำเลยเมื่อวานเนี่ยแม่
เออใส่ซองไว้
แม่น
บ่มีเวียกใส่ซองท่าอ้าย โอเคบ่ อุ้ยมื้อนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย
พี่เบนก็ได้ไปครับผู้ใดพี่ออฟสุรพลติมื้อ
ต้องฟ้าวลงมา เอาเฮ็ดเร็วๆใส่ซอง เพราะว่าอากาศมันชื้นแล้วมันสิใส่ยาก
เก็บบรรยากาศบางส่วนได้ก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่ง
ฮะ เออพู้นพนักงานใส่ซองเร็วๆอย่าอยู่ซื่อเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ รู้จักบ่
มีพี่ออฟสุรพล
ไม่ต้องมายิ้มเลยเฮ็ด
มี พี่โจยมรินทร์
อ๋ออันนั้นบ่
พี่
เออว่าแม่นอยู่พนักงานเท่าหลายมื้อนี้เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
สิไปบอก
ไม่แน่ใจ
อันนั้นมาใส่ซองซอย
รอลุ้นกัน
ใครก็มันบ่มีเวียก
ตั้งชื่อว่าสอง
เอา มันจั่งเอิ้นง่าย อัน กะหมู่ก็เอิ้นอันคือเก่านั่นล่ะ ฮะ
นักดนตรีไง อันนั้นแม่ที่
<laughs> คุ้มอีหลี
ถือไม่
เออ
เนี่ย
อุ๊ยบ่เป็นหยังดอก นางไม่ดื้อ ได้อยู่อะเออ เอาแม่นหยังอีกบัดนี้
ไม่ยังก็ ไม่ตะโกน เอาเขาเอิ้นว่าอีหยังพี่น้องคอมเมนต์มาเนี่ย
เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะไปแต่งหน้ามาเตรียมเฮ็ดมาลัยก่อนนะคะพี่น้องนะคะ
อ่า
เยอะแยะมากมายก่ายกองขอบคุณ87นะคะพี่น้องนะคะผู้ใดถือกะเอามันๆ
บ่รู้คือกัน
นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาพอแล้วบ่ พอแล้วพี่
พอแล้วล่ะ